จักรพรรดิเงาชิงบัลลังก์เปลี่ยนอาชีพสู่จักรพรรดิสวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Solo Leveling:ARISE
และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ
จักรพรรดิเงาชิงบัลลังก์เงื่อนไขในการเปลี่ยนคลาสอาชีพต้องจินอูต้องมีพลัง 70,000 ขึ้นไปและเลเวล 55 นะครับ อีกเงื่อนไขเลยก็คือ เราต้องเคลียร์ story ผู้พิทักษ์บัลลังก์โหมดยาก หรือเนื้อเรื่องระดับ hard ให้จบบทที่ 8 ที่เราจะเจอบอสอีกิตเมื่อผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปต่อสู้เพื่อเปลี่ยนคลาสอาชีพได้เลย โดยการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราก็จะได้เป็นชุด skin ใหม่ไซเบอร์พังค์และได้รับแต้ม point status รวมถึงยังได้ skill ใหม่นะครับ Armor Break และมาลายซินจาก rune skill ไปเข้าไปดูการเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่า เปลี่ยนอาชีพชิงบัลลังก์ นี่มาแล้วครับ ศึกแห่งการเปลี่ยนอาชีพ เราต้องต่อสู้นะ
テティスの怒りに。
แช่แข็งไปก่อนเลย แช่แข็งได้อยู่ ปา skill เข้าไปปึ้ม ซองจินอูที่มืดมน มือด้าด้า เสียงญี่ปุ่นด้วยนะ <laughs> แข็งไปอีกสักรอบหนึ่ง
逃がすか。
โดดลงมา แล้วก็ต่อยเข้าไปครับ โอ้ หนักหน่วงอยู่ แม่มีดาบจักรพรรดิด้วย แช่แข็ง
赤羽流
ลง skill
落馬。
เลือดลดไป 50% แล้ว อย่าบอกนะ มีอีกโหมดหนึ่ง นั้น เรียกอีกิตมาเฉย แล้วหลบไม่ได้ด้วยนะ
避けれると思う。
<laughs> โหดร้ายไปแล้ว โหดร้ายไปแล้ว รัว
こっちの番だ。
ตัวเดียวไม่พอสองตัว แช่แข็งคู่เลยจังหวะนี้ ปาดไปหนึ่ง skill ปึ้ม
体を休ませないと。
รวบแล้วฟัน แข็งไปซะ
終わらせてやる。
แล้วก็หยุดเวลานิดนึงฮะ เดี๋ยวเจอท่าไม่ตายแล้วแน่
テティスの怒りに飲み込まれろ。こっちの番だ。
หลบแล้ว เปิดอันติ
つまらない相手だな。消えろ。
หายไปซะ เรียบร้อย นี่ดูฉากการเปลี่ยน <laughs> บางทีก็เพ <laughs> เท่เกิน จักรพรรดิเงาเปลี่ยนคลาสเรียบร้อย โอ้พลังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ status point เพิ่มขึ้นด้วยและ skill ใหม่อยู่ตรงนี้มาดูตัวอย่างของ skill กันดีกว่า skill แบบไม่มีธาตุต่อยแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีชิ้นส่วน rune ที่เขาแจกเราสามารถกดชาร์จเพื่อต่อยได้ โหดขึ้นอีกนะ ส่วนถ้าเป็นธาตุแสง ต่อยหลายทีนะครับแยกร่างต่อย ต้องบอกความไว อันนี้มี skill ดูดด้วยแล้วก็ธาตุน้ำ แช่แข็งแล้วต่อยได้ โคตรเท่นี่ costume เขาเปลี่ยนให้เลยนะครับแบบนี้ต้องมาลองต่อสู้เกรด rank S กันดูบาลูก้า
さっさと終わら
ฉากกันลงเหมือนเดิมฮะเพิ่มเติมเลยก็คือ costume เท่ เท่จัด costume ฟรี
経験値が稼げそうだ。
<laughs> ยิงฉีดไปก่อนมังกรพ่นน้ำ
こっちの番だ。赤羽流勇士。
หลบเสร็จปุ๊บปล่อย skill ปั๊ม ดู costume ดู costume นี่สิ costume ฟรีมีดีที่ความเท่ วิ่งไปเลย ตัวธนูชาร์จ สงสัยต้องเอาเงามาช่วย จักรพรรดิชิงบัลลังก์ ไปไหนแล้วตอนนั้น นักธนูนะครับ เดี๋ยว skill ค่อยชาร์จต่อยตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ1หลอด2หลอด 300% หายไปเลย แล้วเราก็มาตรงนี้
避けれると思う。
เน้นตัวใหญ่ก่อนตัวเล็กเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเป็นเกรดระดับ
赤羽流
S
落梅。
ความยากก็มีอยู่แล้ว
切り刻んでやる。
แช่แข็งไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ชาร์จแบบ 300% ปั๊ม ล่างมาสลาย
吹き飛べ。
<laughs> โอ้ต้องได้ธาตุอื่นด้วยเนาะ ถ้าธาตุอื่นนี่ก็น่าจะมีความเท่มากขึ้น
楽しみだな。
บาโลก้านะครับ ตัวที่มีความเท่ มาเจอกันหน่อยสิ โอ้ โดนไปแล้ว เปิดเงา แล้วก็ชาร์จแบบ 300% โดนไปดิ <laughs> ลืมดู skill ผมว่าน่าจะเรียบนะเนี่ย เฮ้ย แต่ฉากแพ้เท่อยู่ดีว่าเอามาลองให้ดูประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดต patch อีกทีนึง ฉะนั้นต้องรีบลง ก็สำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม